รถ eco car hatchback ห้า ประตูสภาพไปสวยฟรีดาวน์ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุด สอง จี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ น่าใช้ค่ะ ประหยัดสุดๆ ภายในเป็นเบาะผ้าลายสวยระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์แท้ หกหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ Push Start ค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง เจ็ดพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สเกิร์ตรอบคัน ด้านหลังนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เบาะหลังพับได้สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ มีเอกสาร warranty ยืนยันนะคะ Inspection จากเว็บไซต์ One Two Car นะคะ คันนี้ประวัติรถเกรด A ค่ะ ตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ สวยจริงค่ะคันนี้ ด้านในก็นั่งสบายสุดๆเลยนะคะ กว้างเบาะนิ่มมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะสนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี เอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ